ครับสวัสดีครับ สวัสดี FC พี่ๆนาๆและผู้ที่เข้ามารับชมทุกๆท่านนะครับ ครับวันนี้ผมก็จะมาดูตุ้มดักปลาไหลที่ผมดักไว้เมื่อวานครับ แต่เมื่อคืนฝนตกหนักเลยครับ ไม่รู้ว่าน้ำจะท่วมที่ดักปลาไหลหรือเปล่า ผลงานออกมาจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปลุ้นด้วยกันเลยดีกว่าครับ ครับอากาศเช้าๆอย่างนี้ครับ ท้องนาธรรมชาติธรรมชาติ ที่นี่บ้านนานะครับ ป่าเดี๋ยวเราไปลุ้นกันเลยครับ ว่าจะมี ตัวหรือเปล่าน้ำจะท่วมตุ้มไหมเอ่ย ครับ ไป เราไปลุ้นกัน เนี่ยครับมันก็เป็น ฝั่งนี้เป็นนาข้าวที่เขาเกี่ยวไปแล้วแต่ส่วนนี้มันจะเป็นบ่อ น้ำท่วมขังอยู่ แต่เมื่อคืนฝนตกมาหนักเลย เดี๋ยวเรามาลุ้นกันเลยดีกว่า ผลงานจะเป็นยังไง นี่มีตัวครับแต่ตัวไม่ใหญ่ นี่ครับ ตัวนางๆครับ ตัวไม่ใหญ่หนึ่งตัวครับ โอเค นี่ครับ น้ำท่วมไหมเนี่ย โอ้โห มีครับ หลังนี้มีครับ ตัวใหญ่เลยครับหลังนี้ สองตัวครับ ตัวนี้น่าจะใหญ่มากเลยเท่าที่ได้มานะครับ นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูครับ โอ้โหตัวใหญ่ๆ โอ้ตัวนี้น่าจะเกือบโลนะครับ ตัวนี้ ใหญ่จริงๆครับนี่ สุดยอดเลยครับ นี่ครับ เขาสามารถเลื้อยขึ้นมาบนนี้ได้เลยนะ ตัวเขาแข็งแรงมากครับ เกือบโลเกือบโล มันหมานครับ ไปเราไปลุ้นต่อครับ ตรงนี้หลังหนึ่ง นี่ เอียงๆนะ โอ้โห มีอีกแล้วครับนี่ โอ้โหตัวใหญ่ๆครับ นี่ไซโลแล้วมั้งเนี่ย นี่ โอ้ผมไม่กล้าเปิดครับตัวนี้ใหญ่มาก เดี๋ยวจะดิ้นออกครับ โอ้ เดี๋ยว นี่ครับ มีหูเลยครับนี่ นี่ครับ ออกได้เลยนะครับนี่ตัวเขาแข็ง ใหญ่มากครับ โอ้โห สวยงามสวยงามเรามันหมานโชคดีแล้วครับวันนี้ เจอของใหญ่แล้วไปเราไปลุ้นกันต่อดีกว่าครับ นี่ครับ โอ้ดูดิครับ นี่ ไซโลนะครับนี่ โอ้โหผมก็เพิ่งเคยเจอใหญ่ขนาดนี้นะครับตั้งแต่ดักปลาไหลมาเนี่ย สุดยอดสุดยอด โอเคครับ ครับ ผมเก็บมา3หลังก็คือได้ทั้ง3หลังครับ ใหญ่ๆ2ตัวแล้วเล็กๆ2ตัว นะครับสภาพบ่อน้ำมันท่วมขึ้นมาครับฝนมันตก เราไปลุ้นกันต่อครับนู่นผมดักไว้ฝั่งนู้นหน่อย เดินเลาะไปฝั่งนี้ครับ ใหญ่ๆอีกแล้วครับ ใหญ่ตวงเล็กตวงครับ ตรงนี้หลังนะครับเนี่ย เดี๋ยว หอยเพียบเลยครับนี่ หอยเชอรี่ ตัวเล็กๆครับ เอาก่อน หนักๆอีกแล้วครับ มีครับ มี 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 อุ้ย นี่ครับ นี่ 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 ตัวกลางๆครับ ตัวนี้ไม่ใหญ่ ตัวกลางๆ โอ้ย ถือว่าเรามันหมานแล้วครับ ครับ ถือว่าเรามันหมาน โอเค โอเค ไปลุ้นต่อ ลุ้นต่อ ลุ้นหลังนี้ครับ จะมีตัวไหม น้ำครับ น้ำขึ้นเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ผมล่ามไว้ก็ต้นสโหน เมื่อวานน้ำไม่ถึงเชือก วันนี้ถึงครับ หลังนี้ไม่มีครับ เหยื่อปลานิลต้ม โอ้โห หอยเต็มเลยครับ ต้องเทหอยออกครับ ลูกหอยเชอรี่เต็มเลย ตัวยังเล็กปล่อยให้โตไปก่อนแล้วค่อยมาจับไปทำเหยื่อ ไปเดี๋ยวเราไปลุ้นต่อครับ นี่หลังนึงครับ ผมดักไว้ตรงนู้น ตรงนี้มันรกๆผมก็เลยดักไว้หลังเดียว มันรกมากครับข้างล่าง ก็กลัวปลาไหลจะไม่มีไม่มามันรกเกิน น้ำก็ลึกด้วย เดินไปนี่ก็จะจมแล้วครับ มาลุ้นกัน โอ้ยหลมลึกหลมลึก ลุ้นกันลุ้นกัน หนักๆไหม ไม่มีตัวครับ แกะเชือกก่อน ต้องล่ามไว้นะครับ ดักแถวบ้านผมนี่ไม่ล่ามไม่ได้ครับตัวเงินตัวทองเยอะคาบหนีหมดครับ บางทีคาบไม่ได้ก็จะ กัดบี้แบนมันทับ คือพยายามจะกินเหยื่อในนี้ครับ ผมหายไป2 อันละ ใส่ไหนที่ใส่เหยื่อนะครับ แต่ตัวรอบใหญ่ผมล่ามไว้ ไปฝั่งนี้ไม่มีครับเดี๋ยวไปกันอีกจุดหนึ่ง โอเคครับจุดที่ว่ามันหมานแล้ว หลายตัวไส้ใหญ่ๆ ไป ดูในอีกจุดหนึ่ง จุดนี้อีกจุดหนึ่งนะครับ น้ำขึ้นเยอะมากเลย น้ำฝนด้วยน้ำคลองด้วยปนกันครับ อันนี้ ใส่สมิธละมั้งตุ่ม ท่วมครับอันนี้ท่วม นี่ครับ ล่ามไว้ตรงนี้ ยกขึ้นมาดูเลย ไม่มีครับ หลังนี้ไม่มีครับ เหยื่อปลานิลต้มนะครับ ไปลุ้นต่อครับ น้ำขึ้นสูงมากครับ เหลือเข่าอยู่ครับน้ำ ผมดักไว้ตรงนี้ ลอยหมดเลยครับ ถ้ามีตัวก็ตายนะครับตัวนี้ น้ำคลองมันดันครับคลองนี้ไม่ใช่ว่าคลองใหญ่ นั่นไงครับ โอ้ยังไม่ตายครับ ตายตวง เสียดายตายตวง นี่ครับ ตัวใหญ่ตายครับ เหลือตัวเล็ก น้ำมันท่วมนะครับ มันขึ้นเยอะมาก ไป อีกสองหลังสองจุด เมื่อวานมาน้ำยังไม่สูงขนาดนี้เลยครับ ตรงนี้อีกหลังนึงนะ ที่ผมดักไว้ น้ำท่วมเหมือนกันครับ ไม่ท่วมก็ร้อยอย่างนะครับ นี่ไม่มีตัวครับ ไป ตรงนี้อีกหลังหนึ่ง หมีครับ ตัวใหญ่ครับนี่ โอ้โห เกือบตายเหมือนกันครับ นะ นี่ครับ ตัวใหญ่ครับ ตัวใหญ่ๆนางๆเลยครับไม่นางแล้วตัวนี้ใหญ่เลยครับ ไป เดี๋ยวออกเดี๋ยวออกดูนานไม่ได้ครับ ครับ ถือว่าโอเคครับ ย้อนแสงหน่อย นี่ครับ ไปเดี๋ยวไปอีกจุดหนึ่งครับ จุดนี้ผมดักไว้สี่หลังครับ เข้าสองหลังไม่เข้าสอง สามตัวตายหนึ่งตัว ไป นี้ดักไว้น้ำเป็นตื้นครับ ไม่มีครับ ไม่มีตัวครับ หลังนี้อีกหลังนึง นี่ในป่าผักกระชูดจะยากขน มาดูกันครับจะมีตัวไหม แก้เชือกก่อน ไม่แก้แล้วดึงยากครับ โหไส้ดันครับอันนี้ ผมไม่ได้ยกนะ เป็นไส้ดันนะครับ ไม่รู้จะมีตัวหรือเปล่า นี่ครับโอ้นี่ไงครับผมบอกแล้วว่าไส้ดัน ตัวเหลืองเลยครับเหลืองอ๋อยเลย ตัวนางๆครับ ตัวนางๆ นี่ครับ ไส้ดันไส้ดัน โอเคครับ หลังนี้มีตัวได้ตัวครับ ฝั่งนู้นอีกหลังนึงครับ เราไปดูกัน หลังนี้มีตัว ไป นี่ครับ ตรงนี้อีกที่นึง อุ้ยปลาลูกคอกครับลูกคอก นี่ลูกคอกครับ หลังนึงผมกลับไปตรงไหน ไปไหนวะเนี่ย นี่ครับ อันนี้ไส้ไม่ดันครับ เก็บเชือกก่อน ไม่เอ่ยหลังสุดท้ายนะหลังนี้ ไม่รู้จะมีตัวไหม มีครับมี ดิ้นแล้วดิ้นแล้ว หลังท้ายดิ้นครับอ้าว นี่ครับ สองตัวนางๆเลย โอเคครับ สองตัวนางๆ ไปหลังสุดท้าย หลังสุดท้ายมีตัวไม่แห้วครับ ไปเดี๋ยวเราไป รวมยอดกันว่าได้กี่ตัวทั้งหมด โอเคหลังสุดท้ายมีตัวนะครับ ไปจะไปรวมกัน ไอ้ที่ได้ทั้งหมดก็คือนี่ครับเข้าทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 8 9 11 11หลังครับ11หลังก็มีตัวใหญ่ๆอยู่นะ มีอยู่หลายตัว ครับผม ผมจะลองเทให้ดูครับ ครับจะพา ตัวใหญ่ๆครับ มีหนึ่งตัว สองตัว นี่ก็ตัวใหญ่ๆครับ นี่หมดครับใหญ่มาก หนึ่งตัวครับ นี่ใหญ่บุ้มเลยครับนี่ เอากล้องมาตั้ง อันนี้ตัวใหญ่ครับ นี่ใหญ่มากเลยครับ นี่ครับ โอ้โหตัวนี้เกือบครึ่งโลครับ นี่ตัวเล็กครับ นี่เล็กครับ อันนี้หนึ่งตัวกลางๆครับ นางๆ อันนี้สองตัวตายตัวนึงครับ น้ำมันท่วม อันนี้สองตัวครับ ใหญ่ๆเลยครับตัวนี้ นี่ครับ ใหญ่ ตัวเล็กตัวหนึ่งครับ อันนี้สองตัวนางๆครับ อันนี้หนึ่งตัว กลางๆครับ หอยเข้าๆด้วยนะครับหอย นี่ครับตัวใหญ่ๆไซส์สวยๆนะครับ ตัวนี้ใหญ่ครับ กับตัวนี้สามตัวนี่ใหญ่ๆเลยครับ ครับ โอเคครับ วันนี้ถือว่ามันหมานอยู่ครับ ครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบไว้แค่นี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ถูกใจให้ผมด้วยนะครับ